อะไรเยอะแยะ
คือผมอยากให้คุณกันนึกถึงเพื่อนผมนะทนายตั้มนะแกก็ทำความดีมูลนิธิเพื่อประชาชน กันก็รู้จักพี่ตั้มดีเพราะว่า วันเปิดสำนักงานเนี่ยพี่เดก็ไปกันก็ไปพี่ชายของกันก็ไปเรายืนถ่ายรูปคู่กันนะชุกรู เราจำวันเก่าๆไม่ได้เลยพี่ตั้มเนี่ย เพื่อนพี่เดเนี่ยตอนนี้ก็อยู่ในคุกนะนั่นก็เพื่อประชาชนนะอันนี้ก็เป็นไงเพื่อประชาชนเหมือนกันมันนะเพราะฉะนั้น คนดีอย่ากลัวการตรวจสอบ อย่ากลัวครับเพราะฉะนั้นการทำความดีจะห้ามคนอื่นตรวจสอบไม่ได้นะจะห้ามสื่อตรวจสอบก็ไม่ได้ นะครับนึกถึงพี่ตั้มนะในวันเปิดสำนักงานอ่ะพี่เดก็ไปยืนคู่พี่ตั้มแล้วก็กันก็ไปพี่ชายของกันก็ไปนะ อย่าบอกไม่รู้จักกันนะรูปยังมีเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นะทำดีอย่ากลัวการตรวจและก็การทำดีเนี่ยไม่ใช่ว่า เป็นกฎหมายที่ห้ามตรวจสอบนะครับต้องตรวจสอบครับ สถานีโทรทัศน์หลายช่องก็ตรวจสอบเพื่อนผมเนี่ยพี่ตั้มเนี่ยจนตอนนี้ตรวจจนไปอยู่ในคุกไปแล้วอ่ะ นะเพราะนั้นก็ฝากทุกข่าวนะครับช่วยตรวจสอบนะถ้าดีก็ไปต่อไม่ดีก็ติดคุกไปแค่นั้นแหละ เพื่อนคุ้นๆกันเนี่ยอยู่ในคุกเยอะแยะไปก็เจอพี่ตั้มเจอพี่ประสิทธิ์เจียวกกอันนั้นก็เป็นคนดีนะ คนดีๆทั้งนั้นครับหลายๆคนน่ะหลวงพ่อลงกฎทิศอะไรทิศแย้มอ่ะโอ้ยเข้าไปไม่เหงา อดีตนายกก็อยู่อะไรต่างผมว่าดีนะอย่านะครับทำดีแล้วก็ทำดีอย่ากลัวการตรวจสอบยกเว้นทำไม่ดีแล้วก็อยากจะฝากน้องกันนะ เราตั้งมูลนิธิทำไมเราไม่บอกประชาชนนะไม่ใช่ของกันหรอก ของทีมงานเขาแต่เราสั่งได้ แล้วก็เสร็จแล้วตั้งมูลนิธิน่ะทำไมไปบอกนะครับในอะไรอ่ะหมวดเท่าไหร่11นะข้อ39ทำไมต้องยกให้มูลนิธิของพี่นัทน่ะ ทำไมไม่บอกประชาชนเนี่ยบริจาคเข้ามาเถอะเดี๋ยวเลิกปุ๊บยกให้มูลนิธิพี่นัทหมดเลยทำไมไม่บอกประชาชนตั้งแต่แรก บอกเข้าไปถ้าเขารู้อ๋อ นี่ไม่ใช่บะหมี่นี่อะไรเงี้ย มันมีอย่างอื่นผสมเขาจะอ๋อ เราควรจะบริจาคให้บะหมี่หรือควรบริจาคให้อะไรผมบอกนะครับว่าพี่น้องสื่อมวลชนและคนดังๆนะครับที่ส่งข้อมูลมาให้ผมเนี่ยนะครับไม่มีใครเขากลัวหรอกบอกแค่นี้เขากลัวอย่างเดียวคือความจริง นะถ้าเกิดว่าน้องกันขาวจริงเนี่ยขาวใสหรือขาวจั๊วเนี่ยไม่ต้องกลัวครับอย่าไปกลัวการตรวจสอบไม่มีใครทำอะไรน้องได้หรอกยกเว้นมันเป็นเรื่องไม่จริงแค่นั้นแหละ
แล้วแบบนี้ต่อไปในอนาคตประชาชนที่อยากจะทำบุญ
แม้กระทั่งผมเนี่ยอย่าหลงผมไม่เคยรับบริจาคนะเคยรับบริจาคแต่วายอย่างเดียวเงินไม่รับนะครับถ้าวายมานี่ส่งมานี่ได้เพราะฉะนั้นการจะบริจาคเงินกับคนดังๆเนี่ยอย่าไปหลงเชื่อ นะเขาต้องเอาหลักฐานมาแสดงอย่างนายทะเบียนกระทรวงมหาดไทยต้องกำหนดนะเนี่ยอย่างมุติว่าเพจมูลนิธิเนี่ยก็ต้องมีเลยเอกสารการจัดตั้งนะข้อบังคับอำนาจกรรมการมันต้องแสดงออกนะ นะครับไม่ใช่ว่าไปเอาชื่อมูลนิธิใครแล้วก็มาแปะลิงก์แล้วก็ทำมาหากินน่ะมันได้เหรอก็เหมือนกับหมอบีเรื่องอะไรอ่ะก็เหมือนกับเอาชื่อพระอลงกตมานะครับแล้วก็รับบริจาคแล้วก็ถอนเงินแล้วก็ไปให้พระอลงกตตอนนี้ก็คุณหมอแกก็ไปพักผ่อนอยู่ นะครับเพราะฉะนั้น นะครับต่อไปนะครับมูลนิธิไหนนะครับจะรับบริจาคเนี่ยมันต้องมีเอกสารจัดตั้ง อำนาจกรรมการอะไรต่างๆมันต้องชัดเจนไงแล้วการบริจาคแต่ละครั้งเนี่ยมันต้องมีมติที่ประชุมผมถามมาแล้ว คณะกรรมการมีมติให้รับบริจาค ทำบังเกอร์ทำถนนซื้อเสื้อเกราะ ซื้อซาวผีอะไรเงี้ยต้องแต่ละครั้งแล้วต้องทำรายรับรายจ่ายไปด้วย ครับเพราะฉะนั้นก็อย่าหลงเชื่อนะครับอย่าคิดว่าคนดังแล้วจะเป็นคนดีเสมอไปนะแต่ผมไม่ได้หมายถึงคุณกันนะคุณกันนี่เป็นคนดีเพราะแกบอกเองแกเป็นคนดีนะผมก็ต้องเชื่อตามนั้นไปนะครับ
อาจารย์คะเดี๋ยวอาจารย์โพสต์เกี่ยวกับรถแลมโบ
วันนี้ขอประกาศต่อหน้าทุกท่านในที่นี้ว่า เวลาของพวกเราได้มาถึงแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ